สวัสดีค่ะ คนเป็นเจ้ามือ อาชีพพ่อมีไตพ่อมีน้ำเสียงเฮโล
เอาพวงมาแล้วเอา มีพวงมาแล้ว
เอามา
เจ็บ
โตให้บ้านเขาเรียกไฮโลไฮโลฉันมีชื่อเธอ
อ้าวเปิดตัวใหญ่ค่ะเด้อมึงเนาะ หมวกกันน็อกกับว่าถอดใส่หมวกกันน็อกมากแต่ว่าเป็นผีบ้า
ไม่ได้เป็นบ้าใส่มากันน็อกจ้า
รถมอเตอร์ไซค์เจ้าจอดไว้ทางไหนบัด
ฉันเดินมา
เอา เล่นไฮโลคือมวนใช่ไหม อันแม่จ๋า อันเล่นไฮโลมาอีแม่มาหักหนูเด้อ แม่หยังก็ลูก แม่มาหักหนูเด้อ
หัวคักๆอ๋อยังหัวก็ไม่ได้หัว
หักอีหยัง แม่มาหักหนู เอาหักแม่มึงหักเจ้าจะอยากไฮโลหนู
แม่ไปเห็นเอาลำโพงออกไหม
อยากไฮโล
โอ้ยนอนอีลอย
จ้า
มันก็เป็นตาแม่มึงอยากโทษเหรอเว้ยมึงอารมณ์ของมันมันมากูน้ำเมียมึงเนี่ยเปียง
เอากับหูไผหูมันนั่นล่ะพระเอกไก่เจ้ายักข่อยไปข่อยได้เจ้าคือว่าใจข่อยเมื่อวานนี้
เอามันเรื่องของท่านมันเป็นเรื่องของมือนี่มือนี่กูว่าใจมันบ่เกี่ยวกัน
ใจ ใจมามันบ่มีแนวเรียน
มันบ่
โอ้ยขี้โกง ใจมา
กูว่าให้
ใจมา
กูว่าให้
เถียงกันหาแม่มึงสิกูสิฟังลูกไฮโล
แม่ไม่เห็น
เสีย
เริ่มแล้วบ่แม่สั่นเลยแม่สั่นเลย อุ้ยตั้งหน้าเสียงดี
เสียงเทโลแล้วมาโทษกัน เนี่ย โต๊ะห้าหกเต็งต่ำ
ไฮโลแม่ยังไงสินะโลกอยู่สามโลหาหกเขาก็เต็งสูงตัว
ไม่ยังมาลงแบบเสี้ยน
โอ้ยเสี้ยนกับเสี้ยนผู้ขี่ดอกไฮโลมันเสียงใสบานนี่กับโต๊ะสามเอี่ยวคุณละเนาะยัก
โต๊ะห้าหกเต็งต่ำมาสั่น มันสิเสีย สิเสียจะเสียบ่ล่ะนี่
ยักยักยัก เขาว่าติได้ขี่รถโต๊ะไหนยาก
น้ำเปล่า
แต่ยากว่าเต็งหา
มาเบิ่งลูกบิกกี้กินเราบ่ได้
เอาเปิดเปิดเปิด
กินน้ำเปล่าแม่กระมวลมาแต่ได้เบิ่งลูก
เปิดเปิด
สี่ ห้าหก
จ่ายมาเลย จ่ายมาจ่ายมาบ่ถือจะลอย
ออกใส่แล้วออกเลขเล่า
เอาไหมเอาไหม
นั่น
สั่งเสียงยังบาทนี่
ท่านอีกท่านอีก
สั่งแล้วดิ บอกตัวไหนบัดนี้พญไก่
ตั้มแท้ๆตั้มแท้ๆเนี่ยรวมเลย
ตั้งแต่ตำเสียงไอ้โลดใส่ใส่แค่สีมันต้องตำ ตำลงตำแล้วแม่เทตำโดนหน้าตาม
ออกเลยบอกครับ
หัวปากคนพิการ
ครับผมครับ
มาหน้าเขาจับตีเป็นคนพิการเนาะเอาไว้ ลงมาได้สิแม่ แต่กูยิ่งเบิ่งกันนะ
เอามันคือเโปเนี่ยตำรวจเนี่ยเป็นสัตว์
อ่ะยิ่งเราไป
ยิ่งแล้วยิ่งแล้ว
ไปโอ้เจ้าของเมืองเนี่ย
ยิ่งเราบ่อนี่แล้วก็เปิด
เอา
เปิดเปิด
สอง สาม
กินเลี้ย
กินเรียบจะไหนมึงคอยได้ได้ไฮโลมันออกตาม ผู้ใดมา พูดทางไหน
ตำรวจมา
ผู้ใดมาเห็นไฮโลนะ
ตำรวจมา เอาลอยอีลอยลอยไปไปลอยลอยไปไปเรียนแล้วลอยลอยเรียนเรียน อีลอยไปแล้วลอย ไปไปไปอีลอย ลอยลบเรียกเรียกอะไรไอ้ห่าเนี่ยก็ลอยคักลอยเนี่ย เอาเอาเอา เอาเอามาหลังอ่ะ คนที่เล่นออนใจเลยอีลอย เอาเอา
นั่นนั่นเอาไม่ยังปลอมตัวปลอมตัว
ความโตแล้วความโตแล้ว เนี่ยตำรวจความโตมึงนุกนะ
โอ้ย โอ้ยตายตายตายแม่มึงเอ้ย
นั่น เออ
บอกคนม่วนกันแล้วมาแรงไม่ตายมันแท้มึงถ้ากูจับได้นะกูจะเพิ่มข้อหาเลยนะมึง
เบิ่งหน้าตำรวจเนี่ยความโง่ออกลูกไหม
วางไอ้ก่อนเด้อ
เอาจ้าเนี่ยจ้ามาเนี่ยบอกว่า
โอ้ยผมจับบ่ได้เลยครับผู้หมวดบอกคนม่วนแรงไหม ไม่ครับ
ตาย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 
แล้วผู้หมวดนะครับสองแม่ลูกจับได้ปะครับ
จับมาได้จับมาได้มันเตะใครทำกูจะมาจุก
มี
อะไรแม่ เอา
ตำรวจเป็นสร้าง
สีเจ้าค่ะไปถามทางคนในประเทศคนเห็น
ไปไปไป
นั่น นั่น ก็ปลอมตัวไปเนี่ย
บ่เห็นเด้อซุ่มแลนหนีไฮโลนั่นน่ะ
เอา
คือว่าได้มาจากไหนวะ
สูมันน้ำจับซุ่มเหรียญไฮโลแม่นบ่
นั่น
ว้าย
เพิ่นคือหู
จ๋า
นั่น
บักอันก็อีหยังหนึงอ้วนๆเห็นเจ้ามือไฮโลผู้มาสัน
นั่น
ปุ้ยคิว อีกสองอีอีหนึ่งเท่าเท่าขาสั้นสั้นกับลูกของมันขาลอยเปียงยังเด้อเดียงเดียงขา
เออ
โว้
โอ้
ปันตาย
เห็น
เอ๊มันมีอีกบักอันหนึ่งบักอ้วนๆนั่นน่ะ
มันยังบอกอ้วน
แต่ว่าหน้าตามันนี่ดี ดีหน้าตาดีบางนี่มันแล่นหนีไปทางพูนบนนั่น
โอ้มันเลยมาทางคุณ
เออ
โอ้มันเป็นจังไงล่ะปู
เอ๊ มันเรียนกายไปว่าหันปูก็เห็นพ่อล่างๆจำท่าทางบ่ท่านได้เดี๋ยวสิง้อเบิ่งให้นางทางในเบิ่งสากันเดี๋ยวปูนางง้อเบิ่งให้ก่อนนั่นน่ะ
เดี๋ยวมือเลยเขามาพอฤาษีแล้วเพิ่นจะอ่านอายเฮาว่าเถาะเพิ่นมีตาที่ฤาษีเพิ่นสิเห็นปัดเลยมันไปทางไหนว่าเถาะ
แม่
มันสิแล่นไปใส่ลูกบักอ้วนมึงไปใส่
เดี๋ยวเลยต้องจับไป
เอา ปู
เออบักอ้วนๆนั่นบ่บักอ้วนๆนี่ใส่เสื้อลายดอกสีแดงๆนั่นบ่
ไล่ดอกแม่นแล้วปู
เออลายดอกดอกแดงๆเอ๊มันใส่
ป้าขิวคักที่บาดเนี่ยขิวคัก
กางเกงขายาวสีเทาแม่นบ่
แม่นปูมันขิวคักแต่ว่า
เออนั่นล่ะทุกไปนำจับเอาเด้อ
เห็นแล้วปูเห็นแล้ว
เอาทุกเห็นอยู่ไสแล้วเนี่ย
มันนางโคโมหมาอยู่เนี่ย ถามมึงหูจะโดนแล้วมึงหูเมียบ่
หนีไปไหน
จัดวะ
โอ้ยตายตายตาย โอ้ยมันทำยากหลายมาเถอะ ผู้บัว เจ้าแรงน้ำนาน่ะเจ้าหูจักว่าว่าบอกว่ามันหนีไปทางไหนครับ มันไปทางไหน โอ้ย เอาออกจากวันนี้
อายุบาทกูจะถึงไหม
ฟังก็บ่รู้เรื่องเว้ย
แลนแจจะแลนแจจะแลนแจแจจะแลน
มาแล้วอ่ะ
แลนแจจะแลนแจจะแลนแจแจจะแลน ว่าสิไล่ลืมอายบ่หวังไว้ลืมง่าย ฟ้าของอายบ่ดินซ้ายบ่ปีนบ่วางอายให้แก่ไป
ยับเข้ามาพี่ มาเข้ามาพี่ล่ะ
จอดจอดจอดลงลงลง
เดี๋ยวมา
ลงจังไหนมุเจ้ากับตัวลงไปเป็นผู้สั่งเนี่ย
ไก่
นี่ละเจ้ามือไฮโลแท้ๆเนี่ย
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะเป็นใครครับทำไมใส่ชุดข้าราชการ
นั่น สวัสดีค่ะ
มันเป็นพยาบาลผู้ใหญ่บ้านจะไปไหนครับ
เอาอ่ะความจะสวง
มันจะไปประชุม จะไปประชุม ค่ะ ทำไมต่างๆครับ ในกระเป๋าอะไร กระเป๋าเอกสารค่ะ อ่ากระเป๋าเอกสารเหรอแอบแอบเข้ามาดู
ครับผม
ฉันรีบกลับบ้านจะกลับ เอามาดึงมาดึงมา เอามาเลย
เรียกกันทำไม
ยากจริงๆครับ
เออ ขัดขืนพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ย นี่ ฝาไฮโล
<laughs>
ก็แทนค่ะกว้างเก่าน้อยมันหลุดเสียใส่บู อะไรของข้าว
กองเขา
จานไฮโล
หวยมันเฮีย
ก็แทนค่ะสวยไล่ข้ามฉันติดไปมอบให้ผู้ว่า โอ้ยอะไรข้ามอะไร ฮะ เจอเลยคราวนี้นี่ แผงไฮโล
ว่าทางไหน
ไม่ใช่ค่ะ นี่แหละเอกสารจะไปเสนอโครงการงบน้ำท่วม
เสนองบน้ำท่วมแล้วมันจะไปเสนอยังไง
ค่ะ ฟังนะฉันจะอธิบายให้ฟัง
อธิบายมา
หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามนี่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ
ที่ลุ่มต่ำ
หมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกนี่เป็นพื้นที่ราบสูง
พื้นที่ราบสูง
หมู่เอียว
อะไร
อะไรคือหมูเหี่ยว
หมู่หนึ่งกับหมู่สี่นี่เป็นพื้นที่เสี่ยงค่ะ
อ๋อแล้วมันเสี่ยงยังไง
เพราะมันเป็นพื้นที่สีแดง
พื้นที่สีแดง
ถ้าหมู่หนึ่งถึงหมู่หกน้ำท่วมก็ย้ายไปอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดไฮโล
อะไรหมู่สิบเอ็ดไฮโลมันเป็นยังไง
ลดขึ้นหน่อยๆได้หลายๆถ้าเป็นทหารก็จับกินเบิดค่ะ
แล้ววันนี้ได้ไหม
ก็ได้บ่เสียกับยุคขึ้นแต่มันไม่ยังไงบ่
ยาแดงจับมัน บาดเดียว ดึงมาดึงมา ดึงมา จะไปโดดแล้วมั้ง ยาแดง
แม่ แม่จ๋า จ้า ปลอมตัวแม่ปลอมตัวปลอมตัว มาเห็นคือแต่ลอยมึงก็ได้สูตรมาจะใส่ลอย ได้มาแต่อเมริกา บินไปอเมริกาพุติลูก บ่อเมริกาละติน อีปอบอุ้ยมาเห็นคือแต่สั้นเบิ่งก็ได้ลอย ตำรวจ ตำรวจจับเอาบ่ได้แท้ล่ะ คือบ่แม่ มาแล้วลูกคอยยางมาล่ะ เอา มึงจะยางลอยตำรวจเขาสิจื้อได้ บ่ลอยจังไหนแม่ข่อยเป็นลอย เอาจังสิกระทาตำรวจมามึงอย่ายางเด้อ แต่ว่ายางให้ข่อยกิ้งเอาตี กระดังที่ซื่อๆบ่ได้กิ้งแม่น มาผีมาหาหมองบางมองนี่ ตำรวจ
จับแขนแม่มันให้
เดี๋ยวว่าจักรยานขางโคโลไปจับมาได้ก็อย่างนั้น
โอ้ ยผู้หมวดเอ้ย
ว่าคักไม่เจ้าไหม
มันเป็นแบบนี้นะจ๊ะผู้ใดบ่ได้นายไงนี่ไล่ออกออกแท้ๆเลย
ตายตายตายแบบนี้
แม่ข่อยยา
ไปถามยายเขาเบิ่งในแผงหาเราเห็น
เออเออถามมึงผู้หมวด แค่ได้บ่แส
สวัสดีครับยาย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอ้าไม่ยืนยังไงล่ะยาย
อัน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 แม่มาเลี้ยงนกตัว
เรียกนกยัง
นกกระจอกเทศ
ผมไม่เชื่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ผมเชื่อแล้ว โอ้ยาย
จ้า
ว่าสิรอเจ้าหน้าที่ว่าสิมาถามว่าเห็นทุกสองแม่ลูกเห็นไฮโลเล่นไก่ไปทางนี้บ่เออผู้แม่ที่เป็นสีดาแอกๆเนาะ ผู้ลูกมันสีขาลอยๆได้ยาย ตาคนเห็นบ่ยาย
อันอันว่าเห็นจ้า
เอ้า ถามซื่อๆก็ต้องสั่นแต่ละวะ
โอ้ยแม่ปวดขา
ไปเฮ็ดหยังมากก็สิปวดขา
อันอันไปดำหน้าโลกา
เอาดำหน้าโลกาก็สิปวดขา
บ่ปวดจะได้ไปเตะไม่หาบกามาลมลงมาเลยเตะชนะวะ
ซัวปานนี้ก็มีติจ้า
อันว่าตัวดอกจ้าผู้เฒ่าบ่มีตาย่างไปใส่มาใส่กะเซ่อเซ่อชาชา
เอาลูกหลานไปใส่ละวะ
หลานบ่มีดอกมีแต่ลูกมันเป็นรอยชนะวะ อันบ่
เป็น
อันบ่แม่นมันเป็นบ้า
โอ้เป็นตาที่ตูนแต่ละวะ
ให้ข่อยเว้าน้ำแน่สระอา
เออจะบอกหยังก็ว่ามา
เจ้ามาแตะบ้านใด
ว่าคือเจ๊นกกระจอกเทศ
จะไปเว้าน้ำเขากุศลาธรรมา
เออเป็นจังมันสละอา
เจ้าเว้าสระอาบางไหนเว้าสระอาบางนั้นเป็นหมาแม่นบ่จ้า
ปล่อยเป็นหมวดว่ามันจ้าไม่ใช่ผีบ้าเนี่ยโอ้ เอาอะไรยายเจ้าหน้าที่ถามทางเบิ่งซื้อดอกว่าเห็นบ่เออ
อย่าจับแม่
บ่ได้จับถามซื้อๆได้ถามซื้อๆเจ้าหน้าที่บ่ได้จับครับถามทางซื้อๆได้
อย่าจับแม่ โอ้ยอย่าจับแม่
เป็นหยังยาย
อย่าชุดแม่
แม่งามหยังบาดนี้ยาย
ขอโทษนะแกแม่เงียวแตก
โอ้ยธรรมดาผู้หมวดผู้เฒ่าใช้อยู่พอดีครับ
โอ้ยไอ้ว่าปันเงี้ยวออกได้เป็นคู่ไปยายไปไปถามซื้อๆดอกไปไปแกนกกระจอกเทศเจ้ามันสั่นตัวมันหิวเมียไป
เออไปไป
โอ้สั่นแห้งเลยนกกระจอกเทศเรามันหิวเมีย
ไปไว้เมื่อ
ธรรมดาเราผู้หมวดผู้เฒ่าบ้าน โน่นน้ำป่านี่ผู้แกทำมาหากินซอยกันตัว
เออ
รับจ้างรับไปซอยกันมาสนอกไป
นี่แหละคือผู้เฒ่าบ้านเฮา
มาเรียกมาเดี๋ยวว่าอ่านมาสนอก
หยุด ไปหลังมาเบิ่งกันนะ เออ ยาย เจ้ามีพิรุธได้ยาย
คุณตำรวจ
เป็นหยังย
คุณตำรวจจะจับแม่เถอะค่ะ
เป็นหยังจับไปซื้อยายจับไปซื้อ
จะจับแม่
บ่ได้เอาของคุกยายจับไปซื้อ
อย่าพูดแม่
เป็นหยังละบ้าน เป็นหยังวัน
อัน
เป็นหยังเดี๋ยวเนี่ย
ขอโทษนะจ้า แม่ฉี่แตก
ผู้หมวดครับผู้หมวดครับ ผีหลีครับผู้หมวด
แล้วมันกี่ตัวคอยคนยังสิขี่ง่ายขี่ไหลบ่แม่นดอกจ้ายังมาบอกไปทั่ว
ผีหลีครับ
ยังมาบอกไปทั่วจ้าบ่มีดอกคนสิขี่ง่ายปานนั้น
โอ้ยขันว่าเสียกับซี่เบิ้ง แม่ว่าบัน
เมียมันก็ขี่อีหลี ยาย
จ้า
ขี่เจ้าจ้างจางเด้อยาย
ไปชิมดู
นี่ มาโปกหัวโปกเก้าดินะยาย
ไปก็ได้
เอาออกเบิ่งกันนะ
ไปก็ได้จ้า
งานนั่นว่าแต่ตัว
วันนี้
น้าแดงจับเลย
จะจับแม่ถลาไปเป็นตาหาบาทสิบบาทได้บ่
สลึงเดียวกับเรา
แก้วกัน
อีลอยลูกเจ้าไปทางไหน อีลอยไปทางไหน
อีลอยมันบ่อยู่มันหนีแล้ว
มันทีนี้ไปใช้อะไรน้ำก้นเจ้ามาหัน
บ่มันบ่อยู่
ป้าที่โทษจะว่าจิตตัวคอยเจ้า
จะทำ
อีนกกระจอกเทศ ยางเบิ้งกันนะ
มันหนีแล้วอีหลีนะ
ถอยหลัง
จะให้มันยางดูล่ะ
เดินหน้า ถอย ชัดเจนเลยมึงบาดเนี่ย มันคุยแล้วมันหนีในหุ่นนกเหรอ โอ้ สั่งงอกงอกคืนเนาะ อืมไปเบิ่งกันนะมันเป็นไผ
จ้า
อ่า
เจ้ามาแตะบ้านใด
เอาแล้วจับตัวเรียบร้อยไปนั่ง ได้สุดรอกเราไม่ต้องถอดออกนะนี่มันบาดที่โทษจ้าแหลกุญแจมือนะ
ครับผมรับเองไปไงเด้อ
เฮ็ดได้แล้วมือนี่
จ้า
ได้สองตัวกับว่าแล้วมือนี่
เองกันเพิ่มความหาเลย
ได้เงินเดือนถึงแล้วมาออกมา เอามึงเสียแม่ยังดีแท้ออกมา
กันหายครับ มาแล้วครับคุณแจครับผู้หมวด
กุญแจมาเดียวจังไดผู้ใดสองคน
โอ้ยผมหาเบิร์ดสอนอแหละครับนี่อันเดียวนี่แหละครับ
เทิงตู้เทิงตู้เจ้าหาเบิ่งไปเทิงตู้นี่ตู้เจ้าหาเบิ่งไปนี่ตู้
ทั้งตัวผมกระโจกไปแล้วครับแต่ว่าพ่อแจกันครับ
นั่นล่ะ
เออ
เอาแกกันออก
เออ
มันอยู่หลังแกกัน
อุ้ย
ยกออกไปเป็นสีกว่ามันคล้องคอจะได้ผัวจ้า
โอ้
ไล่ขี่ขาดแต่ว่า
ย ถ้าเป็นแบบนี้ผู้หมวดกับหูจักแก่มาได้ที่แหละครับ
ป้าที่เราเป็นนายตัวแม่ก็ต้องแกไม่เฮาดี
เจ้าน่ะแก่มา
ตัวต้องแกไม่เฮา
เจ้าน่ะแก่มา
ตัวเ
โอ้ยมีคนบอกเป็นเจ้าหน้าที่ไหนเจ้า
เอย่าเถียงนะ
ว่าไม่อย่างละบาด ว่ามันไงที่ตะโลหาเขียด
เป็นอีนะ
เขาเขียนป้ายอยู่ว่าอ่านดี ระวังลืม
โอ้ยเดี๋ยวว่าคนกิน ว่าเป็นหยังดอกว่ามีหมอนขีดอยู่ด่านี่ กูว่าเหลียใจแท้เนาะ เล่นเหมือนเลี้ยงคนมาหัวมาหัวกูมือเงี้ยวจากหัว
โอ้ย
แม่นโสยอย่างกันบ่ตำรวจ
มีกุญแจเดียว
โอ้ย
กุญแจเมียเดียว
มีเดียว
ผู้ได้มีจักคน
สองคนเจ้ากับอีลอย
สองคนมันสิไปยากหยังมานี่คอยสิเฮ็ดให้ ผู้ได้มีสองคนนั่นบ่ บางนึงเอาแขนมานี่เบิ่งนี่นี่ล็อกใช่นี่อีกบางนึงเอาแขนนี่มา
ล็อกล็อกนี่ ไปนี่
นี่แล้วล็อกใช่นี่
ใช่นี่
มันก็เลี้ยวเท่าตัวจ้ามันสิไปยากหยัง
โอ้ยฉลาดเนาะพี่น้องบ้านโมนั่นป่าไหม
เนี่ยมันเนี่ยแล้ว
เอายาย
เฮ้อ
กุญแจใครออกไปทางไหนยาย
กุญแจอยู่น้ำข่อยพี่
เฮ้ยบัว
จับมันทะเล
จับมันทำไม